ป่วย ป่วย ง่วงเหรอลูก ฮะ ไม่ไหวแล้วเหรอ ป่วย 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 ง่วงนอนเหรอ ไม่ไหวแล้วเหรอลูก ฮะ ไหวป่ะ ไหวไหม สู้ไหม ไหวไหมลูก ไหวไหมลูก ไหวไหม ไหวไหมครับ นะ ไหวไหมลูก